สวัสดีตอนเช้าๆครับ สวนหลังบ้านกูรักไม้ด่าง ตัวนี้ไหมทองประกายดาวสามสีนะครับ เดี๋ยวไล่แดดแล้วก็ลงเข่งใหญ่ ตั้งแม่ครับ สีมาละ สีสวยละ ตัวนี้ก็คือไหมทองประกายดาว ส่วนหลังบ้านกูรักไม้ด่างครับ อันนี้ตัวนี้ได้มาจากฟาร์มใหญ่นะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ สี สีแปลกๆ พ่อแม่เขาก็สีแปลกๆ ได้มาสองต้น อัปเดตให้ดูครับ ไม้หน่อก็มีราคาแบ่งปันนะครับ ต้นเล็กๆ นี่เตรียมลงแม่ครับ ลงแม่ อันนี้แกป่วยครับ ต้องรักษากันต่อไป ต้องรักษากันต่อไปครับ ไม่ปล่อยตายง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เล็บมือนาง ตัวนี้เล็บมือนางนะครับ โผ โผดินสามหน่อ เมื่อวานนี้ก็เตรียมดิน ว่างๆก็ ว่างๆก็เตรียมดินครับ เตรียมดิน ลงดินเตรียมแม่ ขยาย ตัวนี้เสือ เสือภูเขาไฟนะครับ เสือภูเขาไฟ แต่คนละตัวกับตัวนั้น คนละตัวกันนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ นอน เอ่อ ไอหลอดเดินนะครับ หลอดเดินละ ใส่เข่งเบอร์หนึ่ง เข่งใหญ่เลย อัปเดตให้ชมครับ นี่คือ เอ่อ ผมผสมเพื่อจะเอาไปปลูกต้นกล้วยนะครับ ก็สูตรตัวเองนี่แหละ ผสมแล้วก็หมักเอาไว้ แล้วก็ลงเข่งเพื่อให้มันอยู่อยู่ตัวไม่ให้มันยุบ ยุบแต่อย่าให้มันยุบมาก หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตก อันนี้ก็ไหมทองสามสี สามสีครับพ่อแม่แม่เขาสามสี ฟลอริดาก็ตั้งแม่อยู่นะครับ ว่างๆจะได้เปลี่ยนเข่ง คือลงหลุม ฟลอริดาตั้งแม่อยู่ อันนี้ก็ไหมทองนะครับ ไหมทองสามสีนะครับ อัปเดตได้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ไหมทองครับคุณแม่ลูกดก ดู มีราคาแบ่งปันนะครับ ที่ผมจะถ่ายให้ดูผมจะถ่ายให้ดูตัวต้นนี้ครับที่ผม ต้นนี้ผมที่ผมแกะออก เห็นไหมครับ ดูหลอดเข้ามาแล้วครับเห็นไหม หลังจากที่เขาชะงักตั้งตั้งนานนะครับ เห็นไหม เนี่ยเชื่อผมไหมล่ะหลอดมาแล้วเห็นไหม ยาว ต้นกล้วยผมเอาใจใส่ทุกต้นนะครับรักทุกต้นเอาใจใส่ทุกต้น อัปเดตให้ชมครับ ส่วนหลังบ้านกูรักไม้ด่าง ถึงจะราคาไม่ดีก็ปลูกเหมือนเดิมครับก็จะใส่เหมือนเดิม สีเขาเทพมาก เขาเทพมาก ตัวนี้ต้องต้องรอครับ หลอดยังไม่แทง ยังไม่แทงหลอดตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ ฟาร์มใหญ่เขามาส่ง แม่เขาจะออกเป็นสีชมพู นะครับ แม่จะออกเป็นสีชมพู ก็ตระกูลเดียวกับต้นที่ที่แรกนั่นแหละครับแม่จะออกเป็นสีสีชมพู รอรอลุ้นหลอดครับหลอดยังไม่แทงครับนี่ เอามาผมมาลงดิน ต้องสังเกตหลอดสังเกตหลอดแทบทุกวันครับ อันนี้ก็หลอดยังไม่แทงครับ ผมมีลวดลายนะครับ แม่เขาลายเทพนะครับ ของปลูกปลูกของของของแปลกๆก็เลยปลูกไว้ ตัวนี้ เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ หลังจากใบหัก ใบหักไป สองสามใบชะงัก ชะงัก เริ่มมาแล้วครับตัวนี้ สวยนะครับตัวนี้ แต่ใบเขามาหัก ช่วงขนส่งนี่แหละ ชะงัก มาเต็มที่แล้วครับหลอดมาเต็มที่แล้วโอเคแล้วครับ รอลุ้นตัวนี้ ตัวนี้แพงมาก นี่ก็รอลุ้นหลอดกำลังมาครับ กำลังมากำลังอยู่ตัว ช่วงเรา เปลี่ยน คือรับเขามารับมาถูกอากาศอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะชะงักได้ครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ ผมแกะได้สองวัน กาบตัวนี้ ดูหลอดเข้ามาแล้วครับเห็นไหมครับเชื่อผมไหมล่ะ จากจากหลอดไม่แทงนะครับ นี่มาแล้วเห็นไหม จากหลอดไม่แทงจากที่มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นใบซ้อนๆกันแล้วก็ไม่ไม่แทงหลอดอ่าพอเรามาแกะออกครับ ผมแกะออกประมาณ ห้าหกกาบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกาบครับ ผมแกะออก ดู จากมันอ้วนๆแกะออก เห็นไหมเชื่อผมว่ามาแล้วเนี่ย มาแล้ว แบบเห็นชัดๆเลยครับว่ามา เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่หลอด จากหลอดไม่มานะครับเป็นอ้วนๆตรงนี้ ผมแกะออกแค่ออก เห็นไหมมาแล้ว เป็นแบบนี้สามตอนนี้ สี่ ห้าห้าต้นเนี่ย สามแล้วใช่ไหม นี่อีกต้นหนึ่ง ดู เห็นไหมเชื่อผมหรือเปล่านี่หลอดมาแล้ว เมื่อก่อนมันจะเป็นอ้วนๆอยู่ตรงนี้ ไอ้ผมก็แกะแค่ออกนี่ นี่เหลือตรงนี้ถ้ามีปัญหาอีกเดี๋ยวผมจัดการถ้าถ้าถ้าหลอดวิ่งปกติเดินปกติ อ่าการเจริญเติบโต ดี ผมก็อาจจะผมอาจจะไม่แกะ ถ้ามีปัญหาแกะแน่นอนครับตรงนี้ แกะเลยครับไม่ต้องกลัวตายครับไม่ตายครับผมทำมาหลายต้นแล้วนี่ แกะเลยแกะเลย ก็ผู้ชม หลอดหลอดตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวมันฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเดี๋ยวแดดครับ หลอดตัวนี้น่าจะแตกนะครับ อากาศเกี่ยวกับอากาศครับ เนี่ย เนี่ยมาสวยๆลายสวยๆ ต้องรอลุ้นครับ รอลุ้น อันนี้วาวากิวนะครับ ไหมทองวากิว รอลุ้นครับ ตัวนี้เขายังชะงักอยู่นะครับ หลอดยังชะงักอยู่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้ว ไม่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 ชะงักแล้วมาแล้ว มาแล้วโอเค เพราะว่าผมเพิ่งเอาหน่อเขาออกครับ เพิ่งเอาลูกเขาเขาออก ดินดีครับรับประกันว่าดินดี นี่ ตามสูตรเลย เอาสูตรนี้แหละได้สูตรนี้แหละโอเคเลย ต้น กล้วยอวบ ใหญ่ลำใหญ่ อันนี้ก็มี ยังไม่โผล่มาอีกนะครับมีแค่สองหน่อ ไม่โผล่มาอีก เนี่ยที่ว่ามีปัญหา ที่ว่าที่ว่ามีที่ว่ามีปัญหานะครับตอนนี้ก็ ถ้าจะลอกออกก็ได้นะครับ ลอกออก แต่ไม่ทำ เนี่ยเพราะว่าเขาเดินปกติแล้วครับ นี่เขาเดินปกติแล้ว ลงจากต่างจังหวัด ผ้าแสลมน่าจะเอาออกครับ เริ่มต่ำแล้ว ผ้าแสลมเริ่มต่ำลงมา อันนี้จะชนแล้วนะ นี่ครับ ไหมทองครับ ช่วงนี้ฝนฝนเข้าครับระวังยาก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ต้นไม้ก็ระวังยาก เนี่ยผมต้องเก็บเมื่อก่อนผมเอาไปไว้แดดร้อย แดดร้อยทีนี้ รับแดดไม่ได้ต้องเก็บเข้าร่มก่อน ผ้าใต้ผ้าแสลมก่อน เพราะแดดแดดมันแรงจริงครับแดดนี่ไหม้เลยล่ะ โอเคครับผม อัปเดตให้ให้ชมเกี่ยวกับหนอ เกี่ยวกับแทงหลอดนี่แหละ เนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมจะทำ ลงใน YouTube ให้ดูตลอดเนี่ย มาแล้ว ทำลงลง YouTube ให้ให้ชมตลอด ว่ามันจริงไหมเนี่ย มันจริงไหมเนี่ยหลอดมาเห็นไหม ว่ามันจริงไหมเมื่อก่อนหลอดมันชะงักชะงักนานครับนาน เนี่ยเห็นไหมมันมาแล้วเนี่ย เมื่อก่อนมันชะงักนะครับชะงัก มีแต่อ้วนอ้วนขึ้นเฉย ความสูงไม่มี ตอนนี้โอเคแล้วเริ่มปกติแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยถ้าคิดว่ามีประโยชน์ให้เพื่อนๆเขาได้ชมด้วย เออถ้าต้นไม้ปกติมันก็จะจะขึ้นแบบนี้เลยนี่ แทงแทงหลอด แทงหลอดตลอด นี่ก็คือไม่ไม่ชะงักเนี่ยไม่ชะงักขนาดลูกสี่ลูกลูกสี่เนี่ยไม่ชะงักครับถ้าชะงักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือต้นต้นไม้ปกติครับ ต้นไม้ปกติก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ชะงักครับ ถ้าชะงักเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งโตช้า แก้ปัญหาทันทีเลยโอเคครับผม ส่วนหลังบ้านกูรักไม่ด่าง ขอบคุณที่ติดตามครับผม